ก็สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้เราจัดอีกคลิปให้เลยบังเอิญไปเจอมาต่อจากคลิปที่แล้วครับไปเจอมังงะดีมาไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ก็ <coughs> กูไม่กล้าพะผู้หญิงเลย รู้สึกดีจังเลยโอเคหรือยังครับ เพราะคุณเดินโอ้ย ทำให้คิดลึก เพราะคุณเดินมากเกินไปทำให้เกิดเส้นเลือดของ ที่เท้าผมจะค่อยๆกดเส้นให้คุณนะคุณอาจจะต้องทนเจ็บสักหน่อย เธอเก่งเหมือนกันนะไว้ข้างหน้าจะเรียกใช้ใหม่ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ ดีมาก เสี่ยวลู่ที่นี่เราก็ได้ลูกค้าเพิ่มแล้ว ทีนี้อ๋อทีนี้ขอโทษครับอ่านผิด ขอบพระคุณครับลุงทรง ที่ให้ผมมาทำงานช่วย ช่วงซัมเมอร์ ตอนแรกฉันก็แอบกังวลว่านักเรียนเก่งๆแบบเธอจะล้างเท้าได้ไหมแต่ตอนนี้กลับเก่งกว่าฉันแล้ว อะ ลุงทรงครับผมคงต้องกลับบ้านไปทำกับข้าวให้หลิงหลิงแล้ว ดูแลน้องสาวดีๆล่ะ เด็กคนนี้ทั้งปากหวานและขยันทำงานไม่แปลก ที่ลูกค้าผู้หญิงจะชอบเขา น่าเสียดายที่พ่อแม่เขาเสียเร็วเกินไปต้องเลี้ยงดูน้องสาวไปด้วยมันคง ยากเกินไปสำหรับเขา ฉันลู่เตอร์ควรอายุสิบเก้าปีและ เธอเป็นน้องสาวของฉัน ลู่หลิงหลิงอายุสิบหกปี อาหารของพี่ชายอร่อยที่สุดเลยอาหารที่โรงเรียนหนูเทียบไม่ติดเลย ก็ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ สามปีที่แล้วพ่อแม่จากฉันไปจากอุบัติเหตุบนท้องถนน เงินของครอบครัวทั้งหมดของฉันต้องเอาไปจ่ายเป็นค่าชดใช้เนื่องจากต้องหาเงินจ่ายค่าเล่าเรียนของฉันและน้องสาวทำให้ฉันต้องทำงานเสริมตลอดเวลา รักพี่ที่สุดเลย เจ้าเด็กโง่กินข้าวเถอะ แม้ว่ามันจะยากแต่ตราบใดที่ฉันสามารถเห็นรอยยิ้มของน้องสาวฉันได้พ่อแม่ครับ ผมจะปกป้องครอบครัวนี้เอง <sighs> ในสุดข้าก็หาท่านจนเจอท่านราชาดอกไม้อมตะเอ๊ะเฮ้ เออ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ท่านราชาดอกไม้อมตะในสุดก็เจอมันยากมากกว่าที่กว่าจะหาท่านเจอเด็กน้อยเธอทักคนผิดแล้วฉันไม่รู้จักกับเธอนะ นั่นผิดแน่ท่านคือราชาดอกไม้อมตะหลักฐานคือดอกทานตะวันที่อยู่บนหลังคุณข้าต้องไล่ดูร่างกาย ของ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คนกว่าจะได้พบท่านเด็กน้อยเธอต้องล้อฉันเล่น เธอต้องล้อฉันเล่นแน่เลยตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเหรอข้าไม่ได้ล้อเล่นนะหัวใจของท่านกำลังเจ็บใช่ไหม ความถี่ก็เพิ่มสูงขึ้นเหมือนกัน ทำไมเธอถึงรู้มันเป็นเพราะถ้า รุ่นต่อไปของดอกไม้อมตะไม่สามารถฝึกคัมภีร์ โชคลาภมหาเสน่ห์ก่อนอายุยี่สิบปีท่านจะต้องตายด้วยอาการหัวใจวายเมื่อดอกทานตะวัน บานบนหลังของท่าน คัมภีร์โชค โชคลาภมหาเสน่ห์เป็นของที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงสุดจากเทพเจ้าแห่งความคิดสร้างสรรค์มันซ่อนพลังลึกลับไว้ ท่านมาผ่านมาล้านปีคัมภีร์โชคลาภมหาเสน่ห์จะถูกส่งให้แต่ละรุ่นของดอกไม้อมตะและท่านเป็นผู้สืบทอดในยุคนี้แต่ฉันไม่ต้องการสิ่งที่เรียกว่าดอกไม้อมตะนี่ ถ้าฉันตายไปแล้วน้องสาวฉันจะทำยังไงดี ฉันต้องทำยังไงถึงจะฝึกคัมภีร์โชคลาภมหาเสน่ห์ได้ ง่ายนิดเดียวท่านต้องให้ข้าเข้าไปในร่างกายของท่าน คัมภีร์โชคลาภมหาอมตะอ๋อที่แท้อีนี่มันเป็นคัมภีร์เอง เฮ้ย อย่าได้กังวล ข้าจะช่วยให้ท่านครอบครองหัวใจของสาวๆเอง <laughs> โอเคเรื่องนี้เลยแล้วเป็นยังไง จะทำให้ดอกไม้ของท่าน บานอย่างรวดเร็ว อ่าเราจะเอามาได้ก่อนที่ใครคือยุทธภพแปลภาษาไทย หนักจังเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเออเอ๊ะหลิงหลิงเธอกำลังทำอะไรอยู่อืมเออในที่สุดพี่ชายก็ฟื้นสักที พี่เป็นลมอยู่ในห้องน้ำหนูคิดว่าพี่จะไม่ฟื้นขึ้นมาซะแล้ว พี่นอนพักไปก่อนนะหนูจะไปเอาเสื้อผ้ามาให้ แล้วทำไมฉันถึงได้เป็นลมในห้องน้ำได้ล่ะ ท่านราชาดอกไม้อมตะในที่สุดก็เจอมันยากมากกว่าจะเจอท่านข้าจะช่วยให้ท่านได้ครอบครองหัวใจสาวๆทั้ง ทั้งโลกเอง มันคงเป็นความฝันแน่ๆฉันคงเหนื่อยมากเกินไปหลิงหลิงโตขึ้นแล้วสินะ เนี่ยนั่นมันอะไร หลังจากที่ท่านราชาออกมาอมตะฝึกคัมภีร์โชคลาภมหาเสน่ห์แล้วท่านจะได้รับระบบมา มันช่วยให้ท่านเห็นค่าความชื่นชอบของคนที่ชอบท่านได้ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่เป็นอะไรเหรอ ไม่มีอะไรพี่แค่กำลัง เทสเสียงเธอเป็นใครทำไมเธอถึงเข้าไปอยู่ในร่างกายของฉันได้ข้าฉีฉีเป็นผู้ดูแลคัมภีร์โชคลาภมหาเสน่ห์ ข้าจำเป็นต้องเข้าไปในร่างกายของท่านเพื่อให้ท่านสามารถฝึกคัมภีร์โชคลาภมหาเสน่ห์ได้จากนี้เรื่องสาวๆให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง <laughs> พระเอกอิจฉา มันคลุมเครือเกินไปแล้วช่วยปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวสักพักเถอะ ช่วยกลับไปก่อนได้ไหมฉันไม่อยากให้หลิงหลิงเห็นไม่มีปัญหา แต่ท่านต้องจำไว้ว่าถ้าหากว่าท่านไม่สามารถทำให้ดอกไม้ทานตะวันบนหลังท่านบานได้ในหนึ่งปีต่อให้เป็นพระเจ้าก็ช่วยชีวิตท่านไม่ได้ พี่ใส่เสื้อผ้าก่อนนะหนูจะออกไปข้างนอกก่อน แล้วทำไมเธอถึง หยิบกางเกงให้ฉันด้วยเนี่ย ให้ตายเถอะแล้วฉันจะมองหน้าหลิงหลิงได้ไงเนี่ยหลิงหลิงออกจากบ้านโดยที่ไม่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยฉันคิดว่าเมื่อวานเธอคงไม่ได้เห็นอะไรที่เธอไม่ควรเห็นเธอต้องโกรธฉันเพราะเรื่องนี้นั้นแน่ๆเลยแล้วทำไมเธอถึงไม่กินข้าวเช้าล่ะ ระบบความชื่นชอบของเธอต้องเชื่อถือไม่ได้แน่นอน ระบบความชื่นชอบ เชื่อถือได้แน่นอนถ้าท่านไม่เชื่อถ้าท่านไม่เชื่อ โลลิคอนชัดๆลองทดสอบกับผู้หญิงคนนั้นก็ได้ โอ้โห ชื่นชอบพระเอกห้าสิบเอง ยินดีต้อนรับครับคุณผู้หญิง ฉันเดินมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้อึดอัดไปหมด เถ้าแก่ช่วยหาคนเก่งๆให้ฉันได้ไหม ถ้าเราจะให้คนที่เก่งๆในที่สุดในสปาไปบริการคุณนะครับ เสี่ยวลู่มาดูแลคุณผู้หญิงตรงนี้หน่อย เถ้าแก่คุณกำลังล้อเล่นกับฉันเหรอ เขาเนี่ยนะเก่งที่สุดในสปา อย่าได้ดูถูกว่าเขายังเด็กเชียวความสามารถของเขานั้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ในหมู่ลูกค้าที่เขาบริการไม่เคยมี ไม่เคยมีใครสักคนที่ไม่พอใจในการบริการของเขาเลยนะครับ แน่นอนถ้าคุณไม่เชื่อผม ผมสามารถเปลี่ยนคนให้คุณได้ ถ้าคุณพูดแบบนั้นก็ปล่อยให้เขาทำมันเถอะ แต่อย่าได้มาหลอกฉันเชียวเพราะฉันเป็นสตรีมเมอร์ หากว่าเขาไม่เก่งอย่างที่พูดฉันจะด่า ด่าเขาออกไลฟ์สด ตะกี้ ฉันเดินเล่นกับทุกคนตลอดทั้งวันแล้ว ฉันได้มาพบสปาเช้าเข้า ฉันหวังว่ามันจะช่วยให้ฉันผ่อนคลายได้บ้างนะ เถ้าแก่บอกว่าหาพนักงานที่เก่งที่สุดนะให้กับฉัน แต่ฉันคาใจมาก ถ้าฉันได้ลองมันแล้วฉันจะบอกกับทุกคนให้ว่าผู้ชายคนนี้เก่งจริงหรือแค่ละราคาคุย ทำไมต้องเสียเงินไปกับการล้างเท้าด้วย เพียงแค่บอกฉัน ฉันจะทำให้คุณฟรีเลย ก็สามารถสู้ฉันได้หรอก ถ้าฉันรู้ว่าคุณไปที่สปาเพื่อล้างเท้า ฉันไปทำงานที่นั่นเลย เจ้าเด็กเหลือของคนนี้โชคดีมาก ฉันต้องการนวดเท้าให้คุณด้วย แกกล้ามาดูถูกท่านราชาดอกไม้อมตะ แกต้องเสียหน้าแน่นอน เธอเป็นลูกค้าและฉันจะทำให้เธอเสียหน้าได้ยังไง เพียงแค่เคลื่อนย้ายพลังก่อ กำเนิดไปที่ฝ่ามือของท่านในตอนที่ท่านล้างเท้าเธออยู่ แล้วท่านจะต้องตกใจ
ที่
ผมทำให้คุณเจ็บหรือเปล่า ไม่ ทำต่อเถอะ ทำไมมือของเขารู้สึกดีจัง มันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายจนฉันอธิบายไม่ถูก อย่าได้กังวลครับคุณผู้หญิง ผมทำให้คุณผ่อนคลายไปกับมันเอง กับแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย การนวดนี่มันคืออะไรกัน ทำไมฉันถึงรู้สึกว่า ถึงรู้สึกว่าความเครียดมันหายไปหมดเลย